มันมาอยู่บ่อยู่นี่ เดี๋ยวฝ่ามาเด้อคุณกันพฤษภา
สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้เบิดสุคนค่ะมื้อนี้ พบกับช่องเตือนใจ ชาแนล ค่ะ พามารับชมบรรยากาศ ตลาดบ้านๆตลาดริมเขื่อน ของเฮาค่ะ มื้อนี้ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆ ฟ้าเป็นสีแหล่ๆเด้อค่ะมื้อนี้ ตัวของเตือนใจ เอ่อ ชาแนล เองก็เป็นแม่ค้าตลาดนัด เป็นเกษตรกร เป็นหลายๆอย่าง เป็นทุกๆอย่างของ อ่า เป็นแรงบันดาลใจ หลายๆอย่างในการทำงานเนาะค่ะ อันนี้ก็อีกงานอันชิ้นหนึ่ง ที่ก็มีความรักในการทำงาน อ่า เปิดช่องทำคลิป ของเฮาเองเนาะค่ะ ช่อง YouTube ของเฮา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ พามารับชมบรรยากาศตลาดริมเขื่อนสิรินธร บรรยากาศก็ดีดี อากาศดี ลมพัดวีวีบ่ร้อนบ่อ้าว แสงแดดก็บ่มีค่ะ ชมบรรยากาศลมกับพัดวีวีมาแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อวยมาทางนี้ฟ้าก็เป็นสีแหล่ๆ รู้สึกว่าลมจะแรงแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้โอ้ยพุ่นน่ะ ข้อยก็ย้านคักแล้วลมมาก็จับราวจับราวพุ่นบ่า ฟ้าวจับราวเด้อข้อยบัดนี้ จับราวแล้วข้อยก็โพะ เซาลมแล้วก็อวยมาทางนี้บรรยากาศ ตลาด บ้านเรา ตลาด เอ่อริมเขื่อน ปากซอยจนฮอดท้ายซอยเลยเนาะค่ะเนาะพู้นข้อยก็อยู่ท้ายซอยได้มื้อนี้ อยู่ก้นต้นผู้เดียว พู้นน่ะ เอาเบิดบริเวณอเจาะนี่ เป็นหยังบ่เพื่อนบ่มาสองสามเจ้าเนาะค่ะเพิ่นค้าขายบ่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ย้านฝนตกเพิ่นก็บ่มาเพราะว่าเขาเจ้าพากันย้านน้ำคือกันข้อยก็ย้านอยู่ แต่ว่าข้อยก็มาคือเก่าเนาะ เพื่อนบ่มีเราก็บ่เอ่อรีบรอช้าปานใดเราก็ฟ้าว ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเรารับชมเนาะฝั่งขวาฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นดอกจาน บานยามหน้าแล้งพี่น้องข้อยก็งวกมาทางนี้ก็เห็นดอกจานสวยสีส้ม สวยงามเนาะค่ะชมบรรยากาศ มองมาทางนี้ฟ้าก็เป็นสีแหล่ๆเด้ ข้อยก็แฮ่งบ่ค่อยถือกับน้ำอยู่ข้อยย้านน้ำตั่ว บ่ค่อยมักปานใดเดะน้ำนี่เนาะ แม่ค้าผ้าย้านน้ำตั่ว บรรยากาศฝั่งซ้าย คนก็จะย่างประปรายแหน่เนาะค่ะ ขายค้าค้าขายบ่ดีเพื่อนก็บ่มาปล่อยให้แต่ข้อยมาผู้เดียวเฮ็ดก้นต้นอยู่เนาะ ใครแหน่มีบรรยากาศให้รับชม ฝั่งขวาฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็นเอ่อ เขื่อนสิรินธรโอ้ยบรรยากาศพุ่นน่ะขาวๆนั่นจะเป็นลมนะคะลมตีฟอง ตีฟองก็จะเฮ็ดให้ไอ้พื้นน้ำเราเป็นแตกกระเซ็นเป็นสีขาวเนาะค่ะ บรรยากาศอวยมาทางนี้ จะพาพี่น้องเฮาย่างขึ้นไปชมตลาดอยู่ ทางเทิงอีกเนาะค่ะก็มีแต่โซนข้างบนอีกเนาะ ต้นซอย อันนี้ข้อยอยู่ปลายซอยทีนี้ นี่ต้นซอยก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ำมืดตื่นตาเข้ามาแล้วฝนก็จะมาเพื่อนๆก็กำลังทยอยเก็บของกันเนาะค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
กำลังทยอยเก็บของแล้วนะคะ
ทั้งนั้นแล้วละละเหลือหกถุง
บรรยากาศยามเย็นตลาดนัดบ้านเราเนาะ ก็บ่ค่อยมีลูกค้าย่างปานใดนะคะประปรายนะคะ ครึ้มเข้าครึ้มเข้าแล้วอีกจักหน่อยก็พู้นน่ะ ฝนมาแล้วบาดนี้ ข้อยก็บ่รอช้าแล้วข้อยก็เต้นเข้าร่มเลย เข้าในที่ร่มเลยนะคะ แนวข้อยบ่ถูกกับฝนอยู่แล้วเนาะ เห็นฝนมาข้อยก็เต้นเข้าร่ม เพราะว่า อะ ร้านผ้าก็เก็บเรียบร้อยแล้ว พ่อบ้านก็เอารถมารับนะคะ เขาก็เต้นขึ้นรถต่อบาดนี้ พาพี่พาน้องเรากลับบ้านเด้บาดนี้ เมือบ้านแล้วบาดนี้ เก็บร้านเรียบร้อย เพราะว่าตัวข้อยก็บ่มักฝนอยู่แล้วเนาะ เห็นฝนครึ้มฟ้ามืดมานี่ข้อยก็ระแวงแล้วข้อยก็ฟ้าวจับราวจับราว โยนของขึ้นรถเลยเนาะค่ะพี่น้องบ่รอช้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการรับชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ